จังสาวหรือน้องที่อยากร่วมชีวิตเอาแม่ ทะเล มันเจาะเยอะไม่ได้ไงวันเนี้ยเด็กเยอะ เดี๋ยวเด็กเขาจะไปเอาทำเป็นตัวอย่างไม่ดี นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆฮะ ขอบคุณทุกคนครับ เอาขอเสียงอีกหนึ่งรอบไปเลยสำหรับคนที่รักนุกและปายนะ หนาแน่นมากนะหนาแน่นมากนะโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณนะครับสำหรับ มาลัยน้ำใจแล้วกันนะฮะ ให้มา100ให้มา500ขอให้ได้กลับคืนสัก100 ล้านเท่าพันเท่าเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับน้องลูกน้องปลายด้วยนะฮะขอบคุณด้วยนะครับมา
พี่แข้ง